ขบวนค่ะ เดินขึ้นเขาค่ะ ตั้งขบวนค่ะ เตรียมตั้งขบวนขึ้นไปบนภูเขานู่นนะคะ สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ ทุกคนสาธุบุญร่วมกันนะคะ
โอ้ยงามเด้งามเด้
สาธุบุญ
งามเด้
สาธุบุญร่วมกันนะคะ ทุกคนสาธุสาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ
งามงามงามเด้
อุปสมบทหมู่นะคะ เนี่ยที่วัดภูมิลมมโนลมอ่าประมาณสาร้อยสามสิบกว่ารูปนะคะ ทุกคนยังไม่นิ่งนะคะ อันนี้พี่ช้าง พี่ช้างมาจากอะไรนะคะ มาจาก
ก็บ่จักคือกัน
ลืมแล้ว
ก็บ่เจ้าบ่บ่จะพูดแล้วต้องอัน
ไม่ไม่ของเราค่ะของเราช่างทองจำได้แล้วค่ะอ่าช่างทองฟาร์มค่ะ จังหวัดมุกดาหารค่ะทุกคนนี่พี่ช้างมาจากช่างทองฟาร์มนะคะ ทุกคน ของจังหวัดมุกดาหารนี่นะคะ
โอ้ยงามเด้งามเด้
พี่ช้างมาจากช่างทองฟาร์ม
โน
งาขาววับเลย
หืม
กำลังสิแห่
เอ้ยไว้ทำอะไรอ่ะ
เพิ่นหาย
ไม่รู
เพิ่น้งามบ่ท่าน
เฉยค่ะขอถ่ายรูปนะคะ
ขอเด้อขอเด้อ
แม่
อืมสั่งสองเสือก
ท่านขอถ่ายรูปนะคะ
เออ
ขอถ่ายรูปนะคะ
อืม
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวถ้า เปิดกล่องลังให้ก่อน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
เดี๋ยวหากล่องลังก่อน
สาธุสาธุบุญร่วมกันนะคะ ทุกคนทุกท่านค่ะ
บ่
สาธุบุญด้วยนะคะ
เออ
สาธุบุญร่วมกันนะคะ
เออเห็นอยู่
อนุโมทนาสาธุบุญ
แห่แล้วก็สิเมื่อ เพิ่นบ่แล้วง่ายดอก
อนุโมทนาสาธุบุญร่วมกันนะคะ
อืม
ร้อนนะร้อนเท้า ห่อนเท้าวะเนาะ ตั้งขบวนค่ะ
บวนแล้วโว้ยคำ
ตั้งขบวนค่ะตอนนี้
อืมได้ผลนางรำ
เริ่ม เริ่มตั้งขบวนค่ะ
อืม
เริ่มตั้งขบวน
เออเออ แมน นี่เพิ่นมีเบิดผู้ถือธงผู้อันนี้เพิ่น
เริ่มตั้งขบวนค่ะ ขบวนยาวเลยค่ะทุกคนโน่นขึ้นไปข้างบนบนบนภูเขาเลยนะคะ ทุกคนบนองค์พระใหญ่นะคะ
เออเด็กสร้างใหม่เลยเสี่ยวแม่
สองเชือกค่ะ สองเชือกค่ะ เฮ้ยเนนน้อยน่ารัก
เพิ่นเอาเน่หน่อยขึ้นจ้ะ
น้องน่ารักจังเลยค่ะ นาคน้อยยังไม่ใช่เป็นเนน
อืมอืม
นาคน้อย <laughs> นาคน้อยน่ารัก นาคน้อยน่ารักมากเลยค่ะทุกคน กำลังเตรียมขบวนนะคะ ทุกคนจัดเตรียมขบวนค่ะ
ในห้องบ่